โลกนี้มีทางด่วนที่ช่วยเร่งชีวิตของคุณไปสู่ความร่ำรวยได้ ทางด่วนที่มีหลายคนเคยผ่านและทำสำเร็จมาแล้ว ทางด่วนที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ร่ำรวยได้ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ ไม่ใช่อีก 40 ปีข้างหน้า พอกันทีกับเลนช้าที่ใช้เวลาร่วม 40 ปีกว่าที่คุณจะรวย พอกันทีกับไลฟ์สไตล์แบบเดิมๆ ที่ต้องใช้ชีวิตการทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หยุดให้กูรูทางการเงินล้างสมอง จนทำให้คุณหลงผิดไปกับแผนการเงินที่ทำให้เป็นคนรวยในวัยชรา หยุดใช้ชีวิตอยู่กับแผนการเงินที่ต้องคอยสวดอธิษฐานให้เป็นไปตามที่หวัง หยุดเดิมพันอนาคตทางการเงินของตัวเอง ไว้กับตลาดหุ้น ตลาดงานและตลาดบ้าน แล้วรีบเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณมาสู่เลนด่วน เพื่อสร้างสิ่งที่คุณเคยวาดฝันไว้ให้กลายเป็นจริงตั้งแต่ตอนนี้ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี เขียนโดย MJ DeMarco มหาเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เขาเกษียณภายในวัยเพียง 30 กว่า ปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ในย่านที่แสนสวยงามของเมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ที่ได้ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตตามความฝันและอิสรภาพทางการเงินพวกเรามาดูกันว่าทางด่วนที่ช่วยเร่งชีวิตของเขาไปสู่ความร่ำรวยคืออะไร ผู้เขียนได้แบ่งถนนสู่ความมั่งคั่งออกเป็น 3 เส้นทางคือ ทางเท้า เลนช้าและเลนด่วน โดยทั้ง 3 เส้นทางนั้น พาไปสู่ความมั่งคั่งแตกต่างกัน แม้เส้นทางเลนด่วนจะพาคุณไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ทุกคนเลือก เพราะความเชื่อ แนวคิดและแผนการเงินที่แตกต่างกัน เส้นทางสู่ความมั่งคั่งทั้ง 3 เลนนั้นต่างก็ยึดสมการความมั่งคั่ง และกลยุทธ์สู่ความมั่งคั่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันต้องเริ่มจากความเชื่อของคุณก่อน สิ่งที่จะวางกรอบความเชื่อของคุณคือแผนที่เดินทาง แผนที่เดินทางที่ถูกกำกับโดยสมการความมั่งคั่ง และจุดหมายปลายทางเอาไว้ล่วงหน้า ทางเท้านั้นจะนำไปสู่ความยากจนส่วนเลนช้าจะนำไปสู่ฐานะปานกลาง และเลนด่วนจะนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องเป็นคนเลือกว่าจะเดินบนเส้นทางไหน เส้นทางที่ 1 คือ ความยากจนหรือทางเท้า คนส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางเท้าอยู่ตลอดชีวิต ทางเท้าคือแผนที่ที่คนส่วนใหญ่เลือกเดิน มันคือการเลือกที่จะมีความสุขวันนี้ แทนที่จะได้มีความมั่งคั่งกว่าในวันพรุ่งนี้ คนเดินเท้า จะอยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆกับการเจ๊งหรือถังแตก การทำธุรกิจที่แทบจะไม่ทำเงิน คนที่เกือบได้งานหรือเกือบถูกไล่ออก คนที่เดินบนทางเท้านั้น จะตกอยู่ในสถานการณ์ใกล้ๆกับเหตุการณ์ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงินหรืออยู่บ้านพ่อแม่ คนเดินทางเท้าไม่มีจุดหมายปลายทางทางการเงิน เงินส่วนเกินจะถูกใช้ไปทันทีกับการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด การท่องเที่ยวครั้งต่อไป รถยนต์คันใหม่ แฟชั่นใหม่ล่าสุดหรืออะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์ล่าสุด คนเดินเท้าจะติดกับดักความเป็นทาสต่อรูปแบบการใช้ชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อภาพลักษณ์และเพื่อความสุขเดี๋ยวนี้ หนี้สินหรือเงินกู้จะทำให้ซื้อของได้เดี๋ยวนี้ มันจะทำให้มีความสุขกับชีวิตวันนี้ เพราะชีวิตนี้ไม่รู้ว่าจะตายวันไหนและตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ จึงทำให้ใช้เงินเพื่อความสุขในวันนี้เท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันจะทำให้ใช้เงินเดือนชนเดือน ทำให้ความมั่งคั่งสุทธิติดลบและไม่มีเงินออม หากคุณกำลังคิดและมีพฤติกรรมแบบนี้ ชุดความคิดเหล่านี้คือลักษณะของทางเท้า ซึ่งมันจะนำทางคุณไปสู่ความยากจน หากคุณอยากออกจากเส้นทางนี้ คุณต้องตระหนักรู้ให้ได้ว่าคุณอยู่บนทางเท้า แล้วเปลี่ยนมันไปสู่เส้นทางอื่นที่ดีกว่า คุณทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า คุณเป็นคนขี้เกียจหรือไม่ คุณต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด เพราะสถานการณ์แย่ๆส่วนใหญ่มาจากทางเลือกที่แย่ ไม่มีใครถือพวงมาลัยแทนคุณได้เพราะคุณเป็นคนขับเอง เมื่อคุณเป็นเจ้าของการตัดสินใจ บางอย่างที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ความล้มเหลวจะไม่ใช่เครื่องหมายของเหยื่ออีกต่อไป แต่มันคือภูมิปัญญา อย่าโยนความสำนึกรับผิดชอบและกุญแจของชีวิตคุณไปให้คนอื่น จงเข้าไปนั่งที่คนขับ แล้วขับเคลื่อนชีวิตของคุณเอง เส้นทางที่2 ฐานะปานกลางหรือเลนช้า การเสียสละวันนี้เพื่อความหวังอันสดใสและเป็นอิสระในวันข้างหน้า ทฤษฎีและหลักการต่างๆนานาที่บอกให้รักษาวินัยเพื่อแลกกับอนาคต การใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะ การทำงานหนักเก็บออมและลงทุน มันคือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ถ้าต้องเกษียณตอนอายุ 65 ด้วยเงินล้าน ก็ต้องมั่นใจว่าไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายกับเงินที่หามาแสนยาก ต้องทำงาน ต้องอดออมและลงทุน จนกระทั่งเกษียณที่อายุ 65 ถ้าเก็บออมและลงทุนได้ผลตอบแทนดีอาจเกษียณได้ในวัย 55 ปีก็ได้ ผู้คนที่ขับรถบนเลนช้า เชื่อว่ามีความเสี่ยงต่ำและปลอดภัย แต่ผู้เขียนบอกว่าเส้นทางเลนช้านั้นมีอันตรายถึง 7 ประการ 1. อันตรายต่อสุขภาพ ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเงินเป็นล้านๆตอนอายุ 65 ปี คุณจะมีสุขภาพดีพอที่จะใช้เงินนั้นอย่างมีความสุขหรือเปล่า 2. อันตรายของงานประจำ งานประจำที่คุณทำอยู่นั้นมันมั่นคงพอหรือเปล่า คุณจะถูกลดเงินเดือน ลดตำแหน่ง ถูกเลิกจ้างหรือถูกไล่ออกตามภาวะตลาดจ้างงานที่ย่ำแย่ลงหรือเปล่า 3. อันตรายของบ้าน บ้านที่คุณซื้อมานั้นเป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สิน แล้วบ้านที่คุณมีอยู่นั้นมั่นใจได้หรือเปล่าว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น 4. อันตรายของบริษัท บริษัทที่คุณทำงานอยู่นั้นจะมั่นคงถึง100 ปี จะมีกำไรต่อเนื่องและไม่ขาดทุนหรือเปล่า 5. อันตรายของรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณเอง คุณต้องคอยบังคับตัวเองให้เลิกความอยากโน่นอยากนี่ บังคับตัวเองให้ลืมไปเลยว่าอยากได้รถหรูหรือต้องการใช้ชีวิตริมหาด อย่าฝันถึงบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู ท่องเที่ยว หรือกินข้าวนอกบ้าน การควบคุมรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองแบบนี้ มันจะทำให้ค่อยๆช้าลง ช้าลงจนต้องหันหัวกลับ การบอกตัวเองว่าสิ่งที่ต้องการเป็นได้แค่ฝันมันก็จะเป็นได้แค่ฝัน 6. อันตรายของเศรษฐกิจ การลงทุนของคุณอาจไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวัง ทฤษฎีซื้อและถือไว้อาจใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าเศรษฐกิจย่อมมีภาวะซบเซา ตกต่ำและถดถอย 7. อันตรายของทางเท้า คนเลนช้าที่สับสนมักถอยหลังกลับไปอยู่ทางเท้า ความสับสนเกิดจากสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณ เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมงานประจำของคุณ ไม่สามารถควบคุมเวลาและรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองได้ คุณจะรู้สึกอ่อนแอ เมื่อคุณอ่อนแอประตูทางเท้าก็จะเปิดออก ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องออกมาจากอันตรายทั้ง7ประการ ที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ และถ้าคุณอยากควบคุมทุกอย่างได้ คุณจะต้องเปลี่ยนเส้นทางของคุณไปเลนด่วน เส้นทางที่3 ความมั่งคั่งหรือเลนด่วน ถ้าคุณเลือกสลากได้3ใบ คุณอยากจะเลือกใบไหน ใบที่1สลากทางเท้า เงินรางวัลคือ10ล้าน คุณจะได้มันเดี๋ยวนี้ แต่โอกาสที่คุณจะได้สลากคือ1ใน6ล้านคน ใบที่2 สลากเลนช้า เงินรางวัลคือ 500,000 คุณจะได้รางวัลภายใน40ปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือ1ใน6คน ใบที่3 สลากเลนด่วน เงินรางวัลคือ10ล้าน คุณจะได้รางวัลภายใน6ปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือ1ใน7คน คุณจะเลือกสลากใบไหน ผู้เขียนหวังว่าคุณจะเลือกสลากใบที่3เลนด่วน เพราะผลตอบแทนนั้นสูงกว่าสลากเลนช้ามาก ส่วนสลากทางเท้าให้คุณลืมมันไปได้เลย การเลือกแผนการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า เลนช้าหรือเลนด่วน ก็เหมือนกับการตัดสินใจเลือกสลากพวกนี้ เมื่อคุณเข้าใจแผนการและสมการของพวกมันแล้ว คุณก็สามารถเลือกแผนการที่จะเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณได้ เลนด่วนคืออะไร เลนด่วนก็คือแผนธุรกิจและรูปแบบการใช้ชีวิต ที่ถูกกำหนดคุณลักษณะโดยพลังทวีไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ จึงก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่พรั่งพร้อม ต่อการสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว รูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้จะเกิดขึ้นได้ คุณต้องใส่ใจกับองค์ประกอบ 4 อย่างต่อไปนี้ให้ดี 1. พลังทวีไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ ถ้าเลนช้าถูกกำหนดโดยตัวแปรที่จัดการไม่ได้และไร้พลังทวี เลนด่วนคือสิ่งที่ตรงกันข้าม มันบริหารจัดการได้และมีพลังทวี 2. ธุรกิจ ธุรกิจที่เป็นของคุณเอง เป็นนายของตัวเองและเป็นผู้ประกอบการเอง 3. รูปแบบการใช้ชีวิต คุณต้องเลือกรูปแบบการใช้ชีวิตที่ผสมผสานกันระหว่างกระบวนการต่างๆ และการกระทำที่ก่อให้เกิดความเชื่อและลักษณะนิสัย 4. การสร้างความมั่งคั่งมหาศาลอย่างรวดเร็ว และอยู่เหนือขีดจำกัดของคนชนชั้นกลาง หากคุณอยากรวย คุณต้องเปลี่ยนความคิดและทัศนคติแบบคนเลนด่วน คุณต้องคิดว่าเวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดและมันสำคัญมากกว่าเงิน คุณต้องคิดว่าการเรียนรู้คือความก้าวหน้า การต่อยอดความรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทาง คุณต้องคิดว่าเงินมีอยู่ในทุกหนทุกแห่งและมันมีมากมายมหาศาล แผนการเงินคือความรับผิดชอบของคุณโดยสิ้นเชิง ความฝันคุ้มค่าที่จะไล่ตาม ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลสักแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ทำฝันให้เป็นจริงได้แค่ต้องลงมือทำ การสร้างทรัพย์สิน คือการทำให้มันมีคุณค่าตามความต้องการของตลาด จากนั้นก็เพิ่มคุณค่าให้กับพวกมัน การที่จะประสบความสำเร็จบนเลนด่วนนั้น จำเป็นต้องมียานพาหนะที่พร้อมสำหรับการเดินทาง และยานพาหนะที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งคือตัวคุณเท่านั้น เพราะคุณคือกลไกการเคลื่อนไหว และคุณต้องรับผิดชอบต่อการเดินทางครั้งนี้ ผู้เขียนใช้ตัวเองเป็นยานพาหนะไปสู่ความมั่งคั่ง โดยการเริ่มต้นจากการค้นหาเศรษฐี เขาค้นหาเศรษฐีที่เคยเป็นคนธรรมดา ที่ไม่มีทักษะหรือพรสวรรค์พิเศษอะไร จากนั้นก็ทุ่มเทศึกษาเรื่องของเศรษฐีเหล่านี้อย่างหลากหลาย สิ่งที่เขาค้นพบคือความมุ่งมั่นที่จะร่ำรวยตั้งแต่วัยรุ่น เขาจึงลงมือทำด้วยความพยายามทุกวิถีทาง เขากระโดดจากธุรกิจหนึ่งไปอีกธุรกิจหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้น นอกจากการทำงานหนักแล้ว สถิติความล้มเหลวของเขาก็เพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกับหนี้สิน ปีแล้วปีเล่า เขาต้องทนทำงานที่กัดกินความฝันของเขาไปเรื่อยๆ เขาเป็นทั้งเด็กโบกรถ เด็กส่งพิซซ่า เด็กส่งดอกไม้ เป็นคนขับรถลีมูซีน เป็นเสมียนในห้างและเป็นช่างทาสี 5 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยของเขา จบออกมาเพื่อใช้ชีวิตคนงานที่ได้เงินเพียงน้อยนิด เมื่ออายุได้ 26 ปีเขารู้สึกหดหู่ เพราะธุรกิจของเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ และเขาก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง มันผิดพลาดจากอะไร อะไรกันแน่ที่มันคอยฉุดรั้งเขาเอาไว้ ทั้งๆที่อ่านหนังสือจนหมดตู้แล้ว แต่ก็ยังไม่ใกล้เคียงความร่ำรวย แถมยังย่ำอยู่บนทางเท้า อีกทั้งยังมองไม่เห็นเลนด่วนด้วยซ้ำไป ในคืนที่มืดมิดและเยือกเย็น เขาเหนื่อยแทบตาย จากการขับรถลีมูซีน เขาจอดรถบนถนนที่ว่างเปล่า ท่ามกลางพายุหิมะในคืนที่มืดมิด มันทำให้เขาค้นพบว่า บางครั้ง ความชัดเจนก็พัดผ่านมาเหมือนลมสบายๆ และบางครั้ง มันก็กระแทกหัวเหมือนอะไรหนักๆตกใส่ เสียงประกาศก้องในหัวของเขาดังขึ้น เขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ถ้าต้องการรอด เขาต้องเปลี่ยนแปลง งานขับรถลิโม่มีบางอย่างพิเศษ มันผลักให้เขาไปสู่ส่วนสำคัญที่สุด เมื่อมีลูกค้าคนหนึ่งถามเขาว่า เขารู้จักบริษัทลิโม่ดีๆในนิวยอร์กหรือเปล่า คำถามนี้เองคือจุดเริ่มต้น เขาได้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ โดยพลังและความมุ่งมั่นที่มี เขาทำตลาดเชิงรุกให้เว็บไซต์ของเขา เขาทั้งส่งอีเมล ทั้งโทรและส่งจดหมาย เขาเรียนรู้วิธีการต่างๆจากหนังสือในห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมบนอินเทอร์เน็ต การพัฒนาเว็บไซต์ การทำกราฟิกและการเขียนคำโฆษณา อะไรก็ตามที่ช่วยได้เขาไม่รีรอที่จะทำ วันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากบริษัทที่ต้องการให้เขาออกแบบเว็บไซต์ให้ ภายใน 24 ชั่วโมงเขาก็ทำเว็บไซต์เสร็จ ไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาเริ่มมีรายได้มากขึ้น แต่ในความรู้สึกของเขาบอกว่า บางอย่างขาดหายไป มันยังคงไม่ใช่ รายได้ของเขายังผูกติดกับเวลา ยิ่งมีงานมากขึ้น เขาก็ต้องใช้เวลาทำงานมากขึ้น และถ้าเขาหยุดทำงานรายได้ก็จะหยุดตามไปด้วย สิ่งที่เขาทำ มันคือการขยายเวลาเพื่อแลกกับเงินเท่านั้นเอง วันหนึ่งในฤดูหนาว มีเพื่อนจากชิคาโกมาเยี่ยมเขาที่ฟินิกซ์ แล้วเห็นอีเมลที่เป็นคำถามเกี่ยวกับราคารถลิโม่จากทั่วโลก เพื่อนของเขาจึงถามว่า ทำไมไม่แปลงอีเมลนี้ให้เป็นเงิน หลายวันต่อมา เขาจึงตัดสินใจที่จะเสี่ยงและสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เขานำคำร้องเรียน คำแนะนำจากลูกค้าโดยตรงมาปรับปรุงแก้ไข เขาเรียนรู้ที่จะตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด ในขณะที่เพื่อนๆของเขาออกไปปาร์ตี้ เขาต้องทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เพื่อที่จะเขียนโค้ดโปรแกรม เขาสนุกกับมัน เพราะคนหลายพันคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เขาสร้างความแตกต่าง และเขาก็เริ่มได้รับคำชมเชยจากลูกค้า ในปี 2000 เขาขายธุรกิจที่สร้างขึ้นมาไปในราคา 1,200,000 เงินที่ได้มาเขาใช้จ่ายไปจนเหลือไม่ถึง 300,000 ไม่กี่เดือนต่อมา มีมติว่าเว็บไซต์ของเขาควรถูกยุบไป เพราะบริษัทที่ซื้อไปบริหารได้ไม่ดี เขาไม่อยากให้สิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาถูกลืมไป จึงเสนอซื้อเว็บไซต์คืนมาในราคา 250,000 เมื่อบริษัทกลับมาอยู่ในความควบคุมดูแลของตัวเอง แรงจูงใจใหม่ก็กลับเข้ามา เขาต้องรอดและต้องเติบโตให้ได้ 18 เดือนต่อมา เขาปรับปรุงบริการขึ้นไปอีกระดับ เขาผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ากับความต้องการของลูกค้า เขาปรับปรุงกระบวนการและระบบให้เร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ ทำให้เขาสามารถทำงานน้อยลงเรื่อยๆ แล้วเงินก็หลั่งไหลเข้ามา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานเลยก็ตาม เขารู้แล้วว่าเขาทำมันสำเร็จ และมันคือเลนด่วน มันทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่วัยหนุ่ม ทำให้เขามีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ และนี่คือ 40 คำแนะนำสำหรับรูปแบบชีวิตแบบเลนด่วน 1. ฉันจะไม่ปล่อยให้ความรวยเร็วเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ 2. ฉันจะไม่อนุญาตให้ความมั่งคั่งบนเลนช้าดับฝันของฉัน 3. ฉันจะไม่อนุญาตให้นักทำนายแห่งเลนช้าทำให้ความจริงของฉันแปดเปื้อนด้วยความเชื่อของพวกเขา 4. ฉันจะไม่บัญญัติให้เลนช้าเป็นแผนการหลัก แต่ให้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการ 5. ฉันจะไม่ขายวิญญาณให้กับวันหยุด 6. ฉันจะไม่คาดหวังหรือหาคนรับจ้างพาไปสู่ความมั่งคั่ง 7. ฉันจะไม่แลกเวลากับเงิน 8. ฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาควบคุมแผนการเงินของฉัน 9. ฉันจะไม่ละเลยควบคุมแผนการเงิน 10. ฉันจะไม่ลดคุณค่าของเวลาว่ามีเหลือเฟือและใช้อย่างทิ้งขว้าง 11. ฉันจะไม่ศรัทธาในเหตุการณ์ แต่จะเชื่อในกระบวนการ 12. ฉันจะไม่รับคำแนะนำจากกูรูที่สอนเพื่อแผนเส้นทางแบบหนึ่ง ในขณะที่เขาสร้างความร่ำรวยโดยใช้อีกแผนหนึ่ง 13. ฉันจะไม่ใช้ดอกเบี้ยทบต้นเพื่อความมั่งคั่ง แต่จะใช้มันเพื่อสร้างรายได้ 14. ฉันจะไม่ดูถูกการไม่ต้องลงแรงของเงิน1เหรียญ 15 ฉันจะไม่หยุดเรียนรู้หลังจบการศึกษา แต่ฉันจะเริ่มเรียนรู้แทน 16 ฉันจะไม่เอาภาระการฝากหนี้สินเข้ามาในชีวิต 17 ฉันจะไม่เล่นให้ทีมผู้บริโภค แต่ย้ายไปเล่นให้ทีมผู้ผลิตแทน 18 ฉันจะไม่ละเลยความเป็นไปได้ของความฝัน 19 ฉันจะไม่ไล่ล่าเงิน แต่ฉันจะไล่ล่าความต้องการ 20 ฉันจะไม่เติมเชื้อเพลิงให้กับแรงจูงใจด้วยความชอบ แต่จะเติมด้วยความหลงใหล 21 ฉันจะไม่เพ่งเป้าไปที่ค่าใช้จ่าย แต่จะเพ่งไปที่รายได้แทน 22 ฉันจะไม่จ่ายให้ตัวเองเป็นคนสุดท้าย แต่จะจ่ายให้ตัวเองก่อนเป็นคนแรก 23 ฉันจะไม่ทำในสิ่งที่ทุกคนทำ 24 ฉันจะไม่ไว้ใจใคร แต่จะอนุญาตให้การไว้ใจได้รับการพิสูจน์ 25 ฉันจะไม่ละเลยควบคุมธุรกิจ 26 ฉันจะไม่ขอติดรถ แต่ฉันจะหาทางขับรถไปสู่ความมั่งคั่งด้วยตัวเอง 27 ฉันจะไม่ดำเนินการภายใต้ขนาดที่จำกัด และในแหล่งรายได้ขนาดเล็ก 28 ฉันจะไม่ดูหมิ่นพลังขับเคลื่อนของการเลือก 29 ฉันจะไม่ว่ายน้ำอย่างปลาซิวปลาสร้อยในบ่อ แต่ฉันจะแหวกว่ายอย่างปลาฉลามในมหาสมุทร 30 ฉันจะไม่บริโภคเป็นอันดับแรก แต่ฉันจะผลิตก่อนและบริโภคทีหลัง 31 ฉันจะไม่ข้องเกี่ยวกับธุรกิจที่ไร้การปิดกั้น หรือธุรกิจที่อ่อนเรื่องหลักการเข้าถึง 32 ฉันจะไม่ลงทุนในแบรนด์ของคนอื่น แต่ฉันจะลงทุนในแบรนด์ของตัวเอง 33 ฉันจะไม่เชื่อความคิด แต่ฉันจะเชื่อในการลงมือทำ 34 ฉันจะไม่ละเลยลูกค้าในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 35 ฉันจะไม่สร้างธุรกิจแต่ฉันจะสร้างแบรนด์ 36 ฉันจะไม่เพ่งเป้าเรื่องการตลาดไปที่คุณลักษณะ แต่จะเพ่งเป้าไปที่คุณประโยชน์ 37 ฉันจะไม่เป็นนักแสวงหาโอกาสหลายใจ แต่จะพุ่งเป้าไปที่อันเดียวเท่านั้น 38 ฉันจะไม่ทำธุรกิจแบบหมากฮอต แต่จะทำธุรกิจแบบเกมหมากรุก 39 ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเกินค่ามาตรฐาน แต่จะหาหนทางขยายค่ามาตรฐานนั้น 40 ฉันจะไม่ใช้ชีวิตโดยขาดหลักประกันความรู้ทางการเงิน ผู้เขียนหวังว่าหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีเล่มนี้ จะให้ทั้งความหวังและเขย่าความฝันของคุณ เขาปรารถนาให้คุณได้ทุกอย่างตามความฝันของคุณ ขอให้ทุกคนได้ทุกอย่างดังที่ใจปรารถนา ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ